ครบ10หน่วยล่าง เดินดี15งวด16งวด ทั้งหมดมี5สูตรนะ มาดูกันครับ อย่างงวดที่1นะ ออก20ดูตรงนี้นะ งวดนี้ไม่มา งวดแรก สูตรที่2มา2ตัว สูตรที่3มาตัวเดียวสูตรที่4มาตัวเดียวสูตรที่5มาตัวเดียว งวดที่2ออก06มาครบ06อันนี้ก็มาครบ สูตรนี้ก็มาครบมาครบ มาครบ06ครับ งวดต่อมาออก91นะ สูตรนี้มาครบ8 9 1 2 4 6มาครบ9 1 3 4 5 6ครบ9 0 1 2 5 6มาครบ8 9 1 3 4 6มาครบ งวดต่อมาออก26นี่นะ16กรกฎาคม68นะออก26มี2มี6 0 2 4 5 6 7ครบ9 0 1 2 5 6มาครบ1 2 4 6 7 9ครบ ต่อมาออก50 7 9 0 1 3 5ครบ7 8 0 1 3 5ครบ5 7 9 0 1 2ครบ4 5 6 0 1ครบ2 3 5 7 8 0มาครบ ก็ต่อมาครับออก6 3 0 2 3 4 6 8ครบ2 3 5 6 8 0ก็มาครบ9 1 3 4 5 6ครบ นี่ก็มาครบ นี่ก็มาครบ ต่อมาออก31นะ มา ครบ นี่ก็มาครบนะ นี่ก็มาครบ มาครบ มาครบ ต่อมาออก58นี่ก็มาครบมาครบ มาครบ มาครบนะ ต่อมาออก77นี่790 135 457 802 024 567 567 812ครบ อันนี้ก็ครบนะ ออก61ดูไปนะครับ61มี61มี61มี61นี่ก็61 61 5สูตรนะ ดูไปครับ ต่อมาออก87มี7มี8 7 8 0 3 1 5มาครบ3 5 7 8 9 0ก็มาครบ7 8 9 0 3 4 7 8 0 2 3 5มาครบ ต่อมาออก37 5 7 8 9 1 3ออก37นะ9 0 2 3 5 7 7 9 1 2 3 4 1 2 3 4 7 8มาครบ2 3 5 7 8 0มาครบ วันที่เท่าไหร่แล้วครับ ต่อมาออก22มีครบ22อันนี้ก็มี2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 ต่อมาออก52มี2มี5ครบ นี่ก็ครบ นี่ก็มาครบ52นะ นี่ก็52นี่ก็มี2มี5วันนี้ออก16 801 246 16มี6มี1มี5 6 1 2มีครบครับ ต่อมาออก02มี0มี2 0 2 0 2 0 2 0 2งวดที่แล้วนี่เองเนาะ งวดต่อไปก็เป็นงวดวันที่ วันอาทิตย์1 กุมภาพันธ์ 69 801 246 124 579 5 7 9 0 1 2 2 3 4 5 8 9 9 0 2 4 5 7ทั้งหมด5สูตรนะ 9 0 2 4 5 7 2 3 4 5 8 9 5 7 9 0 1 2ดูนะครับ ออกตัวไหน นี่ งวดวันที่1 กุมภา 69นำมาฝากกัน ดูให้ดี นี่เด่น10หน่วยล่าง สูตร6ตัว5สูตรนะ ดูวันที่นะครับ อาทิตย์ที่1 กุมภา 69นี่นะ5สูตร 9 0 2 4 5 7ดูครับชอบสูตรไหนสูตรเดียว หรือจะจัดการยังไงอาจารย์นำมาฝากกันแล้วนะ อย่าบอกว่าเสียเวลานะ คงว่าคงดูออกนะเมื่อกี้บรรยายมาจนถึงงวดที่14 15แล้วนะ นี่คือวันอาทิตย์ที่1 กุมภา 69เลขที่ออกตัวไหนนี่ เครื่องหมาย ออกตัวไหน อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข้อมูล นะ ก็อยากได้แต้มก็คอมเมนต์นะครับถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวจะโพสต์ให้ครับ บางทีไม่มีคอมเมนต์น้อยๆนี่ มันไม่มันนะครับเสียเวลา นี่อาจารย์เสียเวลาเอง แต่ถ้าคอมเมนต์เยอะๆไม่เสียเวลาก็จะได้โพสต์ให้แสดงว่าทุกคนอยากดู แต่ถ้าน้อยก็แสดงว่าไม่อยากดู ก็ไม่ต้องโพสต์ครับ โอเค นี่คือมาครบร่างให้5สูตรเลย วันที่1 กุมภา 69โชคดีครับ